ใหม่ครับ Camry Accord ที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาสุวินทวงศ์46 ครับ มีรถจอดอยู่ประมาณ100คันเพิ่งมาอัปเดตนะ เดี๋ยวจะจอดแน่น ๆ เลย 200-300 คัน ใครสนใจ Camry สักคัน Accord สักคันนะครับ 2.0G 2.5G 2.5 Sport 2.5 Hybrid หรือ 2.0 Hybrid นะครับ และ 1,500 เทอร์โบตัว Accord ก็มีสีขาว ใครสนใจเก๋งใหญ่สักคัน มาอัปเดตกันที่สุวินทวงศ์46 เพชรยนต์สาขาใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจ Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ เป็นไงบ้างครับ แปลกตาไหมนะผมยังอยู่เพชรยนต์เหมือนเดิมนะฮะยังเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมครับ แต่วันนี้มาทำคลิปแรกนะครับ ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับโซนนี้ที่ดินนะครับประมาณ 12 ไร่นะจะมีรถมาจอดนะครับประมาณ 300 คัน แต่ตอนนี้ทยอยเข้ามาเนี่ยตอนนี้เกือบเกือบ100 คันแล้วนะครับตอนนี้เกือบเกือบ100 คันแล้ว ใครสนใจรถมือ2นะครับเพชรยนต์ครับคัดเกรด A เหมือนเดิมนะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์เหมือนเดิม และทุกคันตรวจรถให้ฟรี 215 จุดโดยชิคให้เหมือนเดิมนะครับ warranty ให้ใครสนใจทักมาได้นะครับ 0659513374 วันนี้แปลกตากันสักเล็กน้อยนะมาสุวินทวงศ์46 ครับห่างจากสาขาเดิมอะเสรีไทย 68 ประมาณ 13 กิโลนะครับเดี๋ยวเขาจะมีไทยพัฒน์ให้ด้วยนะมีไทยพัฒน์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนวางขายเก๋งใหญ่ครับเดี๋ยวพาพี่ๆมารับชมแคมรี่ที่สุวินทวงศ์กันดีกว่าว่ามีคันไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ บอกตามตรงก็ย้ายมาจาก 68 นั่นแหละนะแต่วันนี้มาถ่ายให้ดูรอบๆนะครับสำหรับสาขาสุวินทวงศ์มาเริ่มต้นผมขอเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนดีกว่าสำหรับแคมรี่ครับ 2.5 ไฮบริดนะคันนี้ปี 2020 ครับไมล์ 140,000ราคาอยู่ที่ 839,000 ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 13,000 ไปปลายนะ 13,700-800 ประมาณนี้นะครับได้ไฮบริดครับได้ปี 20 warranty แบตเหลืออีก 5 ปีนะ warranty แบตเหลืออีก 5 ปีครับ รถสวยน่าใช้ครับประหยัดน้ำมัน 23 กิโลเมตรต่อลิตรครับได้ไฮบริดสีดำทะเบียน 7336 นะ ราคาป้ายยังอยู่ 859 อยู่เลย ปรับลงมา 20,000 แล้วนะคันนี้ปรับราคาลงมา 20,000 บาทนะครับใครสนใจมาจัดได้เลยนะสำหรับคันนี้ไข่เนาะไม่เอาน้ำออกเนาะขอโทษด้วยนะครับพอดีเพิ่งย้ายรถกันมานะครับเพิ่งย้ายรถกันมาสดๆร้อนๆครับใครสนใจคันนี้ครับผ่อนอยู่ 13,000 กว่าๆได้ขับแคมรี่เก๋งใหญ่ระดับผู้บริหารนะครับหรูหราน่าใช้ประหยัดน้ำมันครับขับนุ่มๆเนาะแอร์หลังมีครับม่านหลังมีนะ cruise control มี push start แล้วคันนี้ได้ปี 2020 ครับสีดำนะฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 หน่อยๆ 13,000 อยู่ 700 อะไรประมาณนี้นะครับใครสนใจมาจับมาจองได้นะดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ต่ำครับเริ่มต้นแค่ 2.69% สำหรับ 4 ปีนะ ถ้า 5 ปีก็ 2.99 ครับ 6 ปี 3.99 7 ปีก็ 3.99 นะครับโปรโมชั่นพิเศษเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B 7 ปี 3.99 คันนี้คันแรกครับมาคันที่ 2 กันคันนี้เป็นตัว 2.5 สปอร์ตแล้วนะครับ เป็นหน้า Minor Change เป็นปี 21 ปลายปีจด 22 ครับ คันนี้ทะเบียน 9414 ไมล์แค่110,000นะสีดำครับเบนซินล้วนเครื่อง 2,500นะหน้า Minor Change นะครับ คันนี้ 879,000 879 ผ่อนสัก 14,000 กว่าๆไหมนะคันนี้ผ่อน 14,000 กว่าๆนะคันตะกี้ผ่อน 13,000 กว่าคันนี้ผ่อน 14,000 กว่าครับน้ำใหม่กว่าประมาณเกือบ 2 ปีนะครับไมล์110,000ครับตัว 2.5 สปอร์ตสังเกตจอครับได้เป็นจอใหม่แล้วนะครับได้เป็นจอใหม่แล้วนะใครสนใจจัดได้นะคันนี้นะใครยังไม่อยากไปไฮบริดนะครับมาจัดแบบเบนซินล้วนครับเครื่อง 2,500 คันนี้ก็น่าใช้เหมือนกันฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 14,000 กว่า 14,600 ประมาณนี้นะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 14,600 นะครับสำหรับคันนี้นะมาดูแคมรี่คันต่อไปครับ 2.5 ตัว G ครับคันนี้ 799,000 ไมล์ประมาณ 120,000 ครับได้เป็นสีบรอนซ์นะอันนี้เบนซินล้วนตัวท็อปของปี 19 ครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับสังเกตล้อครับล้อแม็กมันจะได้ 18 นิ้วนะสำหรับ 2.5G ครับและเป็นแคมรี่รุ่นเดียวของเบนซินเลยนะที่มีซันรูฟครับที่มีตัว Paddle Shift นะเหมาะกับผู้บริหารที่เน้นขับเองครับมี Paddle Shift บวกลบด้านบนนะ cruise control มี push start แล้วไมล์120,000ครับคันนี้ นะอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะนี่มีซันรูฟข้างบนให้ นะคันนี้ 799 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,400นะ799 สีบรอนซ์นะแล้วก็ผมมีปี 20 ด้วยไมล์ประมาณ160,000นะคันนั้นยังอยู่สาขา 68 อยู่นะเสรีได้6 68 อยู่ปี 20 แท้ๆครับสีขาวมุกนะเพิ่งเข้ามาใหม่ไมล์160,000ใหม่กว่าคันนี้ปีหนึ่งราคาเท่ากันเลย 799 แต่ไมล์เยอะกว่า 40,000 โลนะใครหา 2.5 ตัว G นะครับที่เป็นปี 20 สีขาวมุกทักเข้ามาเดี๋ยวส่งให้ดูได้นะครับมาดูคันต่อไปคันนี้ 2.5 สปอร์ตครับได้สีขาวนะ คันนี้รู้สึกจะเป็นปี 21.22 ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะสคบไม่รู้ไปวางไว้ไหนกันนะครับรถเพิ่งเอามาเรียงอ่ะคันนี้ไม่130,000ใช่เลยคันนี้ 879นะราคาเท่ากับคันสีดำอ่ะนะครับ879นะฟรีดาวคันนี้ครับผ่อนอยู่ประมาณ 14,600เนี่ย 2.5 ตัวสปอร์ตนะครับสนใจก็มาจัดมาทักได้นะครับ 0659513374 ครับ Line @pek152 นะมาดูคันต่อไปคันนี้ครับคันนี้ 899 นะไมล์ประมาณ 100,000 โลนะคันนี้ไมล์น้อยครับไมล์ 100,000 โลนะ 2.5 สปอร์ตครับ 899,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 คันนี้ตรวจรถแล้วได้ 5 ดาวเต็มครับทะเบียน 2312 นะ 2.5 สปอร์ตไมล์แค่ 100,000 กับอีก 2,000 นะ 899 ครับ นะได้เบาะเหมือนกับตัวแบบตัวพรีเมียมตัวอะไรเลยนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีนี่กระจกพับข้างปรับและพับไฟฟ้าออโต้ครับมี blind spot ข้าง cruise control push start เรียบร้อยจอมีให้นะครับน่าใช้ครับแอร์เป็น dual zone ครับแยกฝั่งนะด้านหลังก็มีม่านไฟฟ้าหลังมีม่าน manual ข้างให้ครบถ้วนเหมือนกันน่าใช้เหมือนกันครับใครสนใจมาจัดได้สำหรับคันนี้มาดูคันต่อไปแคมรี่ครับทะเบียน 1180 นะคันนี้เดี๋ยวขอดูก่อน ใช่ไหมประมาณคันนี้ 999,000 ต้องบอกงี้ครับ ไอ้หน้า Minor Change เนี่ย รุ่นเนี่ยไฮบริดพรีเมียมเข้ามา 2 คันนะ ถามว่าคันไหนคุ้มกว่ากันไม่ใช่คันเนี้ยครับอีกคันหนึ่งไมล์น้อยกว่านี้แต่ราคาถูกกว่า10,000นะ อีกคันหนึ่งราคาอยู่ 989 คันนี้ 999 นะ ปี 22 ครับ 2.5 ไฮบริดพรีเมียม คันนี้ไมล์เท่าไหร่แสนเท่าไหร่แสน วันนี้ไมล์120,000ครับ อีกคันหนึ่งไมล์110,000แต่ถูกกว่าเพราะอีกคันหนึ่งมันมาใหม่กว่าไง ยังปรับสภาพไม่เสร็จเลยนะครับ อีกคันหนึ่งอยู่ที่เสรีไทย 68 ใครสนใจเดี๋ยวผมพาไปเลือกชมนะครับนะใครสนใจ Camry ตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ครับ 065 951 3374 ครับ Line @pek152 ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ เป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้เลยนะคันนี้ตึงนิดนึงปี 22 ผมข้ามเลยดีกว่า มาดูคันนี้ครับ 2.0 รุ่น G นะ 2.0G ปี 2020 ครับ ไมล์120,000นะ ราคา 749,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000กว่า คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 12,000กว่าครับ 2.0G นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่น่าใช้ครับนะ 2.0G เนี่ยผมบอกเลยว่าใครขับไปใช้นะแล้วเขาชอบเลยนะ ล่าสุดเพิ่งมีลูกค้านะครับ เอา 2.0 รุ่น G ปี 13 นะมา turn เอาปี 21 ไปอะนะครับ21 ไปแล้วนะ ลูกค้าเอาปี 13 มา turn รถสวยน่าใช้นี่ QC Pass ครับ ใบปอศูนย์อยู่ครบ คันนี้ไมล์120,000นะ cruise control ครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี Memory Seat กระจกออโต้ให้คุณแล้ว 749 ผ่อนอยู่ 12,000กว่าๆเองนะครับ รถสวยน่าใช้ครับ แอร์หลงแอร์หลังมีให้คุณครบเลย ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมี USB A ให้คุณอีก 2 จุด ใครหา Camry 2.0G มาจัดคันนี้ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวพาดูคันอื่นอีก นี่คันนี้ นี่ตัวพรีเมียมนะที่ผมบอกไป เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ 68 นะ อยู่ตรงนี้ขออภัยด้วย ไมล์100,000ครับ 989,000 แนะนำเลยคันนี้อ่ะคันที่อยู่ 68 รู้สึกจะเป็นสีบลอนด์นะ ต้องขออภัยด้วย มีสีบลอนด์พรีเมียมราคา 979 คันนั้นจะไมล์130,000นะ คันนี้ไมล์100,000ครับนะไมล์น้อยกว่า 20,000 โลแพงกว่าแค่หมื่นเดียว แล้วคุณได้สีดำนะ สภาพดีเลยนะครับตัว 2.5 Hybrid Premium ครับ มี Adaptive Cruise Control มีเรดาร์ครับ มีแจ้งเตือนออกนอกเลน มีแจ้งเตือนออกแจ้งเตือนชนหน้าให้แล้วนะไฟหน้า LED Projector ครับ มีกรอบโครเมียมให้คุณแบบนี้นะแล้วคุณดูข้างๆเขาดิล้อหล่อไหม นี่ล้อแม็ก18 นะครับ ลายเท่ๆนะมาดูภายในกันดีกว่า ภายในครับสภาพดีเลยนะสวยกริบอะผมบอกเลยคันนี้ได้สีดำนะ จอมีให้ครับ มี cruise control นะมีนี่ที่บอกแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลน มี paddle shift ครับ มีเรดาร์ข้างหน้านะกล่องข้างบนนะครับนี่กระจกเป็นตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็จะมีกระจกก็ออโต้ทุกบานเหมือนกันแอร์หลังมีครับ ม่านไฟฟ้าหลังมีม่าน manual ข้างมี อันนี้ตัวพรีเมียมนะ ปี 22 ตัวพรีเมียม warranty แบตเหลืออีก 7 ปีอะนะครับ พวกนี้รถประจำตำแหน่งครับนะหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับ รถสวยสภาพดี สนใจมาจัดได้นะสำหรับคันนี้ครับฟรีดาวน์ครับ คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 17,000กว่าๆนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 17,000กว่าๆครับรถสวยน่าใช้นี่ Camry เพียบเลยนะ Camry เพียบเลยนะครับสาขาสุวินทวงศ์นะครับเดี๋ยวจะเติมรถอีกตอนนี้มีรถอยู่ประมาณ90กว่าคันนี่ให้ดูนะ มี Altis มี Camry เนาะมี Yaris นะมี Vios นะครับมี Fortuner มีรถตู้นะครับวางเรียงกันตรงเนี้ยจะอยู่ประมาณ Accord ก็มีนะ100คันได้นะ98คันไหมที่เมื่อวานนับอยู่นะครับก็ประมาณนี้มาดูคันต่อไปคันนี้ 2.5 ไฮบริดพรีเมียมครับได้สีน้ำตาลนะทะเบียน 5325 ไมล์130,000ปี 21 ไปเลยนะก่อนที่จะเปลี่ยนโฉม minor change เป็นสีเทากาไฟครับมันออกน้ำตาลหน่อยๆ 919 คุณนะเฉดนี้จะจับคู่กับภายในเป็นเบาะครีมแล้วนะเป็นเบาะครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี Adaptive Cruise Control นะครับแจ้งเตือนออกนอกเลนมีแอร์เป่าลมหลังเบาะคู่หน้าตรงนี้จะมีแอร์เป่าออกมาได้นะสำหรับตัวท็อปครับของปี 21 นี่ลำโพง JBL 10 ตัวครับมีตัว Adaptive Cruise เนาะมีเรดาร์นะครับมีเรดาร์ข้างหน้าให้แล้ว ข้างหลังมีแอร์หลังนะเบาะครีมครับสวยๆเลยมีตัว control จอ touch screen ตรงนี้ นะเบาะครับเป็นรุ่นเดียวเลยนะสำหรับปี 19ถึง21 ที่เบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าได้สำหรับทางด้านหลังครับตัวท็อปครับศักดิ์ศรีตัวท็อปป้ายแดงอยู่ที่1.8 ล้าน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 919 หายไปครึ่งหนึ่ง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,400นะคันนี้ไมล์130,000ครับ ผมมีปี 19 มีปี 20 ที่เป็นตัวท็อปด้วยแต่เป็นสีบลอนด์นะ ราคาอยู่ 879 899 นะครับใครสนใจตัวท็อปนะมีเข้ามาใหม่อีก 2 คันปี 19 และปี 20 มาไมล์70,000 กับไมล์ประมาณ110,000ไหมประมาณนี้นะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับมีรถสวยให้คุณเลือกชมเลือกใช้แบบดีเยอะเลยมาดู Accord G9 G9 นะครับคันนี้ไมล์ประมาณ120,000ไหม110,000 120,000นะครับทะเบียน 717 ปี 18 ครับราคาอยู่ 589 ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,800 9,900 นะ 589 ไมล์110,000ไมล์110,000นะครับไมล์119 นะทะเบียน 717 ครับ G9 นะใครสนใจมาจัดได้เลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทเองนะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันครับนี่ Accord มันจะดูสปอร์ตกว่า Camry อยู่เนาะ นี่ นะครับใครสนใจ Accord มาจัดได้เนี่ยแอร์หลังแรงต่างมีให้เหมือนกันมาดูครับ Accord เครื่อง 1,500 เทอร์โบบ้าง นะคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ครับเทอร์โบ EL นะป้ายแดง1.5 ล้านกว่านะครับสำหรับ Accord ครับ 1.5 เทอร์โบ EL นะคันนี้ไมล์ประมาณ120,000 130,000นะครับประมาณ130,000นะแต่ได้ปีใหม่มากเลยนะปี 2021 สีขาวมุกครับนะหล่อหรูเลยผมบอกคุณเลยนะใครยังไม่อยากไป ไฮบริดมาจัดคันนี้ได้ฟรีดาวน์เขาผ่อนอยู่เท่าไหร่เอง 13,400 นะ799คุณปี 21 นะย้ำนะคันนี้ปี 2021 นะครับไมล์ 138,000 ครับรถสวยน่าใช้ขออภัยนะกุญแจมันล็อกออโต้นะครับกุญแจไม่อยู่ใกล้รถมันล็อกเลยนะครับภายในได้เป็นสีดำนะครับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ Accord ครับสำหรับ G10 นะคันนี้ปี 2021 ไปเลยนะก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนิดหน่อยเองนะครับเบนซินล้วนครับไมล์130,000ประหยัดน้ำมัน 17.7 โลลิตรตามสเปคที่เขาเคลมนะเครื่อง1,500เทอร์โบครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว Civic นั่นแหละ FE อ่ะแต่เขาจูนแรงม้าแรงต่างให้เยอะขึ้นแรงขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นนะย้ำนะครับ Accord ตัว G10 เนี่ยเครื่อง 1,500 เทอร์โบประหยัดน้ำมันกว่า Civic อีกนะใครสนใจมันเล่น Accord ไปเลยราคาไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมยกตัวอย่าง Civic ปี 21 อ่ะ เท่าไหร่6แสนกว่าป่ะ6แสน699อันนี้799คุณเพิ่ม100,000คุณได้ Accord ครับป้ายแดงห่างกัน300,000นะมือ2ห่างกันแค่แสนเดียวมาเล่น Accord ไปเลยคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินในกระเป๋าคุณมากกว่านะครับเท่กว่าเยอะนะครับผมบอกงี้นะรถหรูระดับผู้บริหารนะครับ Accord 1,500เทอร์โบรถสวยน่าใช้มาดู2คันนี้กันบ้าง605กับ713นะเป็น Accord 2.0 Hybrid สีบรอนซ์รถหน่วยงานรถประจำตำแหน่งทั้งคู่นะครับผมมีไมล์60,000นะตอนนี้ที่น้อยสุดอะไมล์รู้สึกว่าไมล์50,000ติดจองไปแล้ว คันนี้869ไมล์90,000นะ869นะครับผ่อน 14,000นะผ่อน 14,000ครับคันนี้ไมล์อยู่ 90,000ครับทะเบียน713 Accord ครับตัว 2.0 Hybrid ครับคุณดูล้อเขาว่ากินขาดแล้วอะทรงสปอร์ตมากนะมันแบบหลังตัดแบบคูเป้แล้วล้อลายหล่อมากนะล้อแม็ก18เลยสภาพเท่ๆครับสนใจมันจัดได้ส่วนคันนี้ครับไมล์120,000นะไมล์เยอะกว่า 30,000 โลถูกกว่า 10,000 บาท 859,000 859ผ่อนสักเท่าไหร่ 14,000 กว่า นะผ่อน 14,000 พอดีแล้วกันคันนี้605นะสนใจมาจัดได้นะครับเป็นไงบ้างนะครับวันนี้พาดูเก๋งใหญ่ที่สุวินทวงศ์ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้ต่างกับ68นะ แต่มาอัปเดตให้นะครับแล้วเดี๋ยว หลังวันที่5นะครับรถเข้าใหม่จะมาจอดที่นี่แล้วตอนนี้รถเข้าใหม่ยังจอด68อยู่นะแต่หลังวันที่5เดี๋ยวมาจอดที่นี่แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะโซนข้างหลังกันนะข้างหลังฝ่าย service จะอยู่ข้างหลังครับนะใครสนใจเก๋งใหญ่สักคันนะครับกดติดตามช่องผมไว้นะครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายที่เพชรยนต์เดี๋ยวจะพาพี่ๆมารับชมรถสวยแบบนี้บ่อยๆวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ